สาเหตุที่ทุกคนและไม่ใช่ทุกคนต้องบอกว่าแฟนๆ NCIS hype มากกับการกลับมาของซีว่าเพราะว่า ก่อนหน้านี้ครับ Ziva David คนที่เล่นเป็น Ziva David คือโคเต้เดพาโบลเนี่ยออกจากซีรีส์ไปตอนซีซั่นสิบเอ็ดตอนที่สองตอนต้นซีซั่น ก็คือออกไปก็คือลาออกจาก NCIS ใช่ไหมครับเป็นเจ้าหน้าที่มาก่อนก่อนที่บิชอปมานั่นแหละเป็นเจ้าหน้าที่ในโต๊ะเดียวเอ่อโต๊ะเดียวกันกับที่บิชอปนั่งตอนนี้ ลาออกไปกลับไปอยู่ที่อิสราเอล นะครับที่บ้านเกิดของตัวเองที่บ้านพ่อของซีว่าเองนั่นแหละคือกลับไปคือไม่มีใครรู้เลยตั้งแต่ลาออกไปว่าไปทำอะไรนะครับ ก็หายไป จนมาถึงซีซั่นที่สิบสาม ซีซั่นที่สิบสามนี่คือซีซั่นสุดท้ายที่ เอ่อไมเคิลวิเทลลี่ที่เล่นเป็นโทนี่ครับโทนี่ดิซโซอ่ะเล่น เขาไปเจอเขามีเหตุการณ์คือมอสซาด มอสซาดก็คือหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลอะบอกว่าบ้านของซีว่า บ้านพ่อของซีว่าที่ซีว่าอยู่อะโดนเผา แล้วคนที่รอดออกมาคือลูกสาว ของโทนี่กับซีว่าซึ่งเข้าใจว่า น่าจะไปมีลูกกันตอนที่ไปหาซีว่าที่อิสราเอลตอนซีซั่นสิบเอ็ดตอนต้นนั่นแหละ คราวนี้ก็ จบซีซั่นสิบสามคือโทนี่ไปอยู่ลูกที่ฝรั่งเศสก็คือลาออกจาก NCIS แล้วก็คือหายไปเลยหายไปตั้งแต่ ก็คือไม่มีไม่ไม่ไม่มีโทนี่อะไม่มีบทของโทนี่มาเรื่องมันก็เงียบไปจนมาถึงซีซั่นสิบหกก็มีการปูมาว่า ไปเจอออฟฟิศไปเจอคดีเก่าของซีว่าที่เคยทำอยู่ในสมัยตอนอยู่ NCIS นะครับแล้วก็ไปเจอบ้านลับที่เช่าเป็นออฟฟิศอยู่ใน แถวชานเมืองประมาณนั้น ซึ่งตอนนั้นตอนจบของตอนนั้นเลยบิชอป รู้ว่าซีว่ายังไม่ตายแล้วมีเขียนโน้ตทิ้งไว้ก็คือซีว่ากลับมาเขียนโน้ตทิ้งไว้ว่า อย่าบอกเรื่องนี้ให้ใครรู้ นะครับตอนแรกก็คือซีว่าซีว่าบอกแค่บิชอป แต่เรื่องมันก็แบบ ค่อยๆส่งมาว่าแบบ ทุกคนในทีมก็รู้ว่า ก็ก็ทุกคนในทีมคือเฉพาะบิชอป กับกิฟส์นะที่รู้คือตอนเนี้ย เรื่องมันส่งมาแค่บิชอปกับกิฟส์รู้เดี๋ยวเดี๋ยวซีซั่นสิบเจ็ดน่ะ เดี๋ยวไปรู้กันทั้งทีมแน่ๆเพราะโปรโมเพราะวิดีโอโปรโมทมันออกมาแล้ว นะครับมันออกมาแล้วคือกิฟส์ก็ มารู้ตอนสุดท้ายจริงๆ คือไอ้ฉากสุดท้ายของ ซีซั่นสิบหกเนี่ย กิฟส์มามั่นใจคือมารู้จริงๆก็คือฉากนั้นจริงๆนะครับไม่ใช่ว่ามารู้ก่อนแต่บิชอปอะ บิชอปมารู้แต่ไม่มีใครสักคนในนั้นอะเห็นแต่บิชอปมารู้รู้อยู่แก่ใจว่าแบบ ไม่ได้ตายแน่ๆคือมีความเชื่อว่าอย่างนั้นนะว่าบิชอปเออบิชอปเชื่อว่าซีว่ายังไม่ตาย นะครับทุกคนเชื่อแล้วว่าซีว่าตายในกลองเพลิงที่บ้านที่อิสราเอลไปแล้วเรียบร้อย แต่ฉากสุดท้ายของซีซั่นสิบหกคือฉากเมื่อกี้ ซีว่าเดินเข้ามาในบ้านกิฟส์แล้วบอกว่ากิฟส์กำลังตกอยู่ในอันตราย นะครับ ไม่ใช่ภาพหลอนแน่นอน ไปดู มันไม่ spoil แล้วมันไปดูโปรโม วิดีโอโปรโมทได้ซีซั่นสิบเจ็ด มาเป็นตัวแน่นอนไม่มาเป็นภาพหลอนแล้วนะฮะมาเป็นตัวคนจริงๆ นะครับก็ไปติดตามดูวันที่ ยี่สิบสี่อังคารที่จะถึงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใจร้อนอยากรออยากไม่อยากรอดูภาคไทยก็ไปดูอเมริกาได้นะครับ ฉาย premiere ซีซั่นสิบเจ็ดวันอังคารคิดเป็นวันพุธอ่ะวันที่ยี่สิบสี่ กันยายนก็ยี่สิบห้ากันยายนบ้านเรานะครับช่วงเวลาสักประมาณ แปดโมงเช้าประมาณนี้ก็ premiere ซีซั่นสิบเจ็ดของ NCIS นะครับก็จะมารู้ว่าทำไมซีว่าถึงมาเตือนว่ากิฟต์กำลังตกอยู่ในอันตรายแล้วมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นตลอดห้าปีกับห้าปีที่ผ่านมา ซีว่าไปอยู่ที่ไหนมันเกิดเรื่องอะไรแล้วทำไมหายนะมันจะมาหาที่กิฟต์ พร้อมกับการเตือนของซีว่าประมาณนี้นะครับไปดูวิดีโอโปรโมทก็จะ บอกเนื้อเรื่องประมาณนี้ไม่ถือว่าเป็นการ spoil เพราะว่าวิดีโอโปรโมทมันบอกไปแล้วอะนะครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่สงสัยว่าการกลับมาของซีว่าในตอนสุดท้ายของ ซีซั่นหกเมื่อสักครู่นี้มันถึงแบบ hype คนดูมากเพราะทุกคนเชื่อว่าซีว่าตายไปแล้ว ตอนบ้านโดนไฟไหม้นั่นแหละในซีซั่นสิบสามบ้านที่อิสราเอลนะครับ มอสซาดบอกเหลือรอดแค่ลูกปรากฏ เจ้าตัวยังอยู่แล้วหายไปไหน เดี๋ยวซีซั่นสิบเจ็ดน่าจะมีคำตอบนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็ติดตามแล้วกันสำหรับใครที่ตาม NCIS อยู่ก็ถ้ารอไม่ทันถ้ารอไม่ไหว วันพุธนี้นะฮะวันพุธประเทศไทยนะแต่ว่าอเมริกาก็คือวันที่ยี่สิบสี่ นะครับประมาณนี้ premiere ตอนแรกของซีซั่นสิบเจ็ดแล้วก็น่าจะต่อด้วยผมว่านิวออร์ลีนน่าจะมาต่อครึ่งหลังของซีซั่นห้าภาคไทย ก็รอดูแล้วกันเดี๋ยวคงได้มา มาเหลากันต่อนะฮะแต่ NCIS หลักนี่ก็ตามกันต่อไปผมยังตามมาเรื่อยๆนะฮะถึงแม้ว่าจะเปลี่ยน cast ไปหลายตัวไปหลายคนแล้วตัวละครก็ตาม นะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกัน